สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายหนุ่ม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ค่ะ วันนี้มาเจอกันในงวดใหม่ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 68 ค่ะ วันนี้มาตามต่อความฝันของคุณยายหนุ่ม คุณยายหนุ่มฝันแม่นมากๆค่ะ งวดที่ผ่านมาคุณยายให้แนวทางไปก็คือ 78 อายุของตัวเอง คุณยายฝันว่าเพื่อนมาบอกว่าเลขอยู่ที่ท้อง แล้วคุณยายก็ท้องใหญ่ด้วย ก็เลยให้อายุตัวเองไปก็คือ 78 เลขก็ออก 78 บนค่ะ แล้วงวดที่ผ่านมาคุณยายก็ฝันว่าเหาะด้วยเนาะต่องวด
แมน
<laughs> ถ้าคุณยายฝันว่าเหาะมันก็จะออกเลขอายุตัวเองตลอดเนาะ
แมน
เลขเข้ามากี่งวด
ค่ะ เลขเข้ามาน่าจะ9แล้ว
9 งวดแล้วเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ 9งวดแล้ว
9 งวดแล้วมานี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ งวดนี้ก็น่าจะเป็นงวดที่10
9งวดติด
งวดที่10แล้วไง
ค่ะ คุณยายหนุ่มก็ฝันแม่นมายาวนานมากๆ รู้สึกว่าช่วงเข้าพรรษานี้น่าจะแม่นแทบทุกงวดเลยก็ว่าได้เนาะ ค่ะ ยังไม่หลุดเลย เดี๋ยวให้คุณยายเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ ว่าฝันต่องวดคุณยายฝันว่ายังไงบ้างคะ
โอ้ยยายก็ฝันเห็นผู้เก่าๆนี่ล่ะ
อืม
เสี่ยวผู้ที่ตายไปแล้วนั่นล่ะผู้เก่าๆน่ะ ยายไปนอนอยู่พุ่น
อืม
ก็ฝันบ่ยาวคือกันล่ะฝันสั้นๆข้าแต่หัว
ค่ะ
หัวขวัญเพิ่น
อืม
เพิ่นได้ป้าย สองอันทอนี่ สองอันมันสิเพิ่นก็เพิ่นสิติดหน้าให้ยายเพิ่นก็คาแต่หัวยายก็หัวเราะในเพิ่น
อืม
เพิ่นติดข้างละอันในหัวให้ยายเพิ่นว่าลองไปฟ้อนดูเพิ่นว่าฟ้อนสวยบ่เพิ่นว่าผู้เพิ่นตายนั่นล่ะ
อืม
ก็ คาแต่หัวปิดไปให้ก็ปิดบ่ได้คาหัวบัดเพิ่นก็ จับยายกอดคอไว้เพิ่นก็แปะ ตัวข้างนี้แดงข้างนี้เขียวในป้ายนั่น
อืม
ข้างหนึงเขียวข้างหนึงแดงเพิ่นคืออีเก้เขาปักอัน ไปโจมอีเก้นั่นแหละ
ค่ะ
บัดนี้ ก็บ่ได้พันยาวดอกวันนี้เพิ่นกอดคอยายได้เพิ่นก็เอาป้ายนั่นแปะข้างนี้ให้ยายแปะข้างนี้ให้ยายแปะ แปะขาแปะในหนานั่นล่ะ
ค่ะ
ยายก็ได้ทวงเพิ่นว่าอัน จงตาไว้เฮาหันใจในติเว้ยเฮาจะสิเห็นหุงก็เลยว่าจังซี่
อืม
วันนี้ก็ ข้างแดงนี่เพิ่นก็แปะแล้วข้างเขียวเพิ่นก็แปะแล้วบัดนี้ เพิ่นก็คุ้มให้แต่ยายออกไปเต้นไปผ่อนโอ้ยบ่เต้นบ่ผ่อนดอกเว้ยว่าจังซี่
ค่ะ
วันนี้ยายเพิ่นเห็นป้ายนำมันว่าเห็นเลขในป้ายอันเพิ่นแปะให้ยายนี่ ข้างนี้เพิ่นเห็นเลข 5ข้างเขียวนี่เพิ่นเห็นเลข7ในป้ายนั่น
ค่ะ อ๋อ
ป้ายเพิ่นติดหน้าให้ยายนั่น
เลข5กับเลข7
ว่าเห็นยายเห็นเลข5ข้างหนึ่งเห็นเลข7ข้างหนึ่ง
อืม ค่ะ
วันนี้ก็หัวหลอกกันหัวไปหัวมาจนยายหูเงือเพียงหันล่ะ หัวขวนกัน
อืม ค่ะ ก็ถือว่าคุณยายฝันได้เลขเลยเนาะ
ก็ฝันเท่านั้นล่ะฝันบ่ยาวเท่านั้นเอง
ค่ะ เสี่ยวที่ตายนี่คือตายใหม่ๆนี่ใช่ไหมคะ
โอ้ยตายหลายปีแห้งแล้วนาง
อ๋อไอเสี่ยวคนนู้น
เอออันผัวมื้อนั้นผัวเพิ่นตายแต่เมียนั้นตายก่อนหลายปีแล้ว
ที่ว่า งวดนั้นที่ว่าให้คุณยายไปซื้อเหล้าให้กิน
เออ
เสี่ยวคนเก่านู้น
คนเก่าอีก
ไม่ใช่คนนี้เนาะ
บ่
ค่ะเสี่ยวที่คนนั้นเคยมาบอกเลขคุณยายถูกหลายรอบ
เคยมาบอกถึงดูๆล่ะ
ค่ะ มาจะมาชวนคุณยายไปเต้น
จะไปเต้นรำเพิ่นนั่ง
เอาป้ายแดงมาติดให้ยายข้างนึงป้ายเขียวข้างนึงจะให้ยายออกไปเต้น
เออ เออ เอออันสมมติว่าคือในบ้านนั่นเขามีงานนะ
มา ค่ะ
เพิ่นก็สิพายายไปเบิ่งงานไปเต้นในเขาจังซี่นะ
ค่ะก็
เพิ่นเลยเอาป้ายมาติดให้ยายก่อนจังซี่นะ
ค่ะแล้วก็ไปเต้นแล้วก็
เออ
มากอดคอยาย
เออ มากอดคอยายแล้วก็เพิ่นสิชวนไปเต้นก็ว่าโอ้ย
ค่ะ จะให้ยายออกไปเต้น
ยายก็เลยว่าอยากอายเด็กน้อยอย่าไปเต้นโถยก็เลยนั่งหัวขวัญกันเท่านี้ล่ะก็เลยหูเมื่อ
ก็กับแปะเบอร์ให้ยายนำ
เออแปะเบอร์ให้ยาย
สีแดงนี่คือเลข5
เออ
สีเขียวนี่คือเลข7
คือเลข7
ที่คุณยายมองเห็นเนาะ
ยายครับเราตอนที่เราตายนะเราตายตอนอายุจักปีนะครับ คุณ
ยายก็จำบ่ได้มันโดน
ยายจำไม่ได้ถ้าอายุคนนี้นะ
เออ
มันนาน
ค่ะ
ตอนที่เขาอยู่นี่ก็คือเขาชอบสนุกสนาน
คนชอบกินเหล้ามากเต้น
ค่ะเป็นเพื่อนสนิทคุณยาย
คันกินเหล้ายามใดก็เอาเทปมาเปิดเพิ่นคนเขมรเอาแต่เพลงก็ตึมมาเต้นมาผ่อนกับยายเรื่อยๆนะ
คุณยายบอกว่าคนนี้เขาจะคุณยายจะไปดูเขาจนเขาตายเลยเนาะ
แม่น
ค่ะไปดูแลจนเขาตายเลย
ดูแลจนตายคามือยายอยู่โรงพยาบาลพุ่นล่ะ
ไปดูค่ะ
อืม
เป็นเพื่อนกันเป็นเสี่ยวกันเนาะ
มันหากันอีหลีกับหมอนั่น
ค่ะ แต่ว่าตายหลายปีแล้วคุณยายจำอายุตอนตายไม่ได้แน่ชัด
มันจำบ่ได้ จำอายุบ่ได้
แต่
มาบอกเลขยายอยู่เรื่อยเนาะ
มาบอกอยู่เรื่อย
มาเข้าฝันยายบ่อยมาก
ว่าก็พัน เกือบสิทุกงวดที่มันเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ คนนี้ค่ะ
คุณยายก็ได้ทำบุญไปให้เพิ่นตลอด
ทำตลอดกันยายไปวัดจังซี่ก็หยาดน้ำไม้ท่านให้ได้กินได้อยากไปใส่บาตรจังซี่ยายก็เอิ้นหา เพิ่น
แล้วคุณยายจะเอาเลขตัวไหนบ้างคะถ้าใน
มันก็บ่มีอันเอาติก็มีตั้งแต่สองตัวนั่นติ
มีแต่57
มีแต่5กับ7เท่านั้นติ
มีเพิ่มอีกบ่ตัวกันตัวหยังครับคุณยาย
ตัวกันตัวแก่ก็
กอดข้อบ่
คัน กอดมันก็ยายก็สิว่าเอา97ติ
97
เออ
ยายเอา97เพิ่มเนาะ
เอา 97เพิ่ม
เพิ่ม 97มีเลข2 หางเนาะ
ยายว่า เพราะว่าเรามันคนแก่นะ
97กัน67ค่ะก็มีแค่นี้เนาะ
มีแค่นั้นติก็เลยหูเมื่อ
ค่ะเลข อันนี้เป็นเลขต่องวดเนาะเผื่อท่านผู้ชมชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้ค่ะก็คือ57นี่คุณยายเห็นชัดเจนเลข5กับเลข7อยู่ที่
ตอนนั้นเอง
ใบหน้า
แปะตรงหน้าผาก
อยู่ที่ป้ายบ่
แปะไว้นี่ล่ะสองข้างวันนี้นี่
ตรงหน้า ผากตรงขมับนี่ค่ะ
ตึงหน้าผากตึงขมับนี่แหละ
ค่ะก็คือ57 แปะก็8ไหม857นะ
<laughs>
แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตีเนาะคำว่าแปะเนาะก็คือเลข8ค่ะ
อืม
แล้วก็97นี่คุณตายตีเพิ่มก็คือคนแก่มากอดคอคุณยายเนาะก็คือเพื่อนคนเนี้ยเข้ามากอดคอคุณยายจะพาคุณยาย ไปเต้น ค่ะ ไปเต้นโชว์เต้นสนุกสนานน่ะ แต่คุณยายก็ไม่ได้เต้นเนาะ
บ่ได้เต้น
คุณยายอยากอายเด็กน้อย <laughs> ก็เลยไม่ได้เต้นเนาะค่ะ
<laughs>
สรุปแล้วก็คุณยายให้เลขแค่2หางค่ะ57กับ97ส่วนเลข67นี่ก็คือกันเลข9กับเลข6อันนี้เป็นเลขต่องวดเนาะ ค่ะ หลายๆงวดค่ะกันไว้หลายๆงวดคุณยายก็แม่นทั้งต่องวดและโค้งสุดท้ายเหมือนกันค่ะก็พิจารณาร่วมกันเนาะค่ะก็เลขต่องวดคุณยายก็มีแค่นี้ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมจะตีเป็นเลขไหนก็ลอง พิจารณาดูเนาะ ค่ะ
รอบนี้คุณยายได้เลขเห็นเลขตรงๆเลยเนาะครับ
เห็นเลขตรงๆเลย
เห็นชัดๆเลย
อันนี้กระดาษที่เพิ่นแปะให้ยาย
ค่ะ
ก็ยายจะเห็นตรงๆนั่น ยายก็แกะออก แกะออกจากหนายายยายว่ายายบ่เห็นหุงแล้วก็เอามาเบิ่งจังซี่
ก็เลยเห็นชัด
ก็เลยเห็นสัตว์ข้างนี้แกะออกก็เอามาเบิ่งก็เห็นสัตว์
เป็นเลข5กับเลข 7
เป็นเลข 5กับเลข7
ก็สวยงามมากเนาะตัวเลขค่ะ ไม่แน่ค่ะงวดนู้นออก58งวดนี้อาจจะออก57บ้างก็ได้ค่ะ
เลขนี้เป็นคนตายให้เนาะยายเนาะ
ค่ะคนตายเป็นคนเอามาแปะให้
แม่น คนตายเป็นคนเอามาแปะให้
อาจจะขึ้นลงหน่อยก็ได้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผีบอกหนคนบอกขึ้น
ใช่
ค่ะเหมือนงวดที่ผ่านมาน้องจอยเนาะผีเด็กมาบอก97หรือว่า79เลขมันออก78 ค่ะมันต้องเอาลงอันนี้ก็ไม่แน่ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าลงมา56ก็2รอบติดแล้วนะ56รอบนั้น <laughs> หรือจะเป็น55 56ไม่ได้ก็อาจจะเป็น55หรือเปล่าค่ะก็ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่า คุณยายเห็นชัดแล้วแหละ57ค่ะบางครั้งคุณยายฝันอย่างนี้มันก็ออกเลยเนาะ ค่ะคุณยายหนุ่มก็ฝันแม่นมากๆค่ะดาราหญิงประจำช่องเขยอีสานใต้ <laughs> ท่านหนึ่งเลยค่ะ
9 งวดติดแล้วเนาะคุณยาย
ค่ะ ถ้าไม่เห็นคุณยายมาถ่ายฝันช้าก็จะมีคนถามตลอดไม่ไปหาคุณยายหนุ่มเลยเหรอไม่ไปหาคุณยายหนุ่มเลยเหรอ
<laughs>
ถ้านานลงคลิปอะเนาะค่ะจะมี
อืม
FC ให้ตามคุณยายตลอด ค่ะช่วงนี้คุณยายก็สุขภาพแข็งแรงเนาะไม่ได้เป็นอะไร
แม่น
ค่ะ
หน้าตาสดใสคุณยาย
ค่ะก็ดีใจด้วยที่คุณยายไม่ได้เจ็บไม่ป่วยเนาะค่ะตอนนั้นที่ว่าเป็นอะไรนะ
<laughs> เป็นการไข้อันนี้วัดใหญ่ติดเชื้อมาแต่
แต่อพยพ
อพยพ <laughs>
ค่ะ ก็ หายดีเป็นปกติแล้วค่ะค่ะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไปเนาะคุณยาย
จ้า
ค่ะทุกวันนี้คุณยายก็ เดินเล่นบ้านเพื่อนบ้านอะไรได้ปกติ
เดินไปบ้านเพื่อนบ้านหยังไป
ค่ะแข็งแรงค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายมากๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางแล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขยอีสานใต้
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
ขอให้โชคดีรวยๆเนาะ
จ้า
ค่ะคุณยายอวยพรหน่อยค่ะ
ขอให้โชคดีขอให้อันนี้เลขเขางวดนี้ให้รวยๆรวยๆเด้อ
ค่ะสาธุค่ะ